นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ นะครับ หลายๆท่านบอกเฮ้ยวันนี้พามาดูกล้วยเหรอนะครับ กล้วยครับนี่คือกล้วยนะครับ
มาเล่นตุ๊กตานี่มา
นี่ครับ นี่คือกล้วยนะครับหลายๆท่านอุ้ยทำไมเอากล้วยมาให้ดู และอันนี้ปลูกเองไหมหรือว่ายังไง เหรอ โอ้นึกว่าปลูกเองเพราะแต่บ้านมันถ้าปลูกบ้านเรามันไม่ค่อยมันขึ้นอยู่แต่มันไม่ค่อยงามหวีก็ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ ครับโอ้ นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือ กล้วยนะครับ นี่คือกล้วยหลายๆท่านก็บอกเออรู้จักกล้วย แต่นะครับแต่ถ้าไม่ นะครับถ้าจะดูดีๆนะครับ นี่คือ นะครับถ้ารู้จักไหมครับว่านี่คือกล้วยอะไรนะครับ นี่คือกล้วยเล็บมือนางนะครับ ซึ่ง นะครับรสชาติจะหวานนะครับ อร่อยแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับ ก็เมื่อก่อนก็จะมีแต่ทางใต้นะครับ ทางภาคอีสานก็จะเพิ่ง มาปลูกอยู่ แต่ว่าจะไม่ค่อยหลากหลายเหมือนทางใต้นะครับ ซึ่งทางใต้นี่จะมีเยอะมากนะครับ นี่ก็คือ นะครับก็เลยพามาดูก็คือสังเกตว่าทำไม นะครับเขาเรียกว่ากล้วยเล็บมือนางก็คือเนี่ยครับ ลักษณะ ลูกกล้วยนะครับ คือจะคล้ายๆเล็บจะคล้ายนิ้วมือ นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของกล้วยเล็บมือนาง นะครับ ราคาก็จะหวีที่15 บาท20 บาท ไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะครับมาดูสังเกตว่ากล้วยที่นี่เขาจะสวยนะดูครับเนี่ย นะครับสังเกตว่าหวีของกล้วยนะครับเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนนิ้วเราเนี่ยเขาเลยว่า เรียกที่มาเล็บมือนางนะครับว่าจะน่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมจะไปดูข้อมูลทั้งนิดนึงนะครับ นี่ครับที่นี่นะครับ ตลาดสดมิตรภาพนะครับ มีหลากหลายเลยนะครับ ที่นี่คือกล้วยเล็บมือนาง เดี๋ยวเราจะซื้อไปกินกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ